จัดห้องให้ลูกกันครับ
จัดห้องแบบไหนอะ
นี่ไงก็เต็มนี่เลย
ฮะ
ใช่ เดี๋ยวเราจัดห้องที่โรงพยาบาลนี่แหละ พร้อมไหม
พร้อมค่ะน้องดูน้องรอแล้ว
โอ้ยดูน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ
ไดเม่จ้า
น่ารักน่าชังสุดๆไม่มาน้อย
ให้เขาช่วยไหม
ฮะ
ช่วยไหม
ไม่ต้องช่วย อยู่เฉยๆ นั่งอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจัดการเองทั้งหมดนี้เลย
ว้
เริ่มเลย
เริ่มเลยฮะ
าว
ตอนนี้เราก็ต้องเป่าลูกโป่งก่อนนะครับโหโคตรเยอะ
ครับผม
จะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหปอกได้เยอะแล้วนะช่วยกัน <laughs> พอดีเลย
ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาติดด้านหลังกัน คุณแม่พร้อมไหม
คุณแม่อยากเห็นแล้ว แม่ก็อยากเห็นแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาจัดห้องให้น้องไดเม่กันนะครับ มาเริ่มเลยยัง
ไม่เดี๋ยวทุกคนรอดูคลิปให้จบนะมีชุดเซอร์ไพรส์มาก
อุ้ยเรามีชุดเซอร์ไพรส์น้องไดเม่ด้วยอ่ะ
อยู่ในเนี้ยอยู่ในตัวเนี่ยใส่แล้ว
น่ารักมากแล้ว นี่ฮะ น่ารักมา
โอ้ยตั้งหัวเตียง
ก ของน้องไดเม่นะครับ
เดี๋ยวป้าเหมยนี่จะเล่นนะ
ไปบ้างเธอเขาอยากเห็นอ่ะ
โอ
โอ้โหคือ
้ย
สวยมาก
ลูกโป่งก็สวยมากอ่ะ
ทุกคนดูผีเสื้อสิ
คือหันหลังไม่ได้เลยคือมันไม่ให้
สวยสุดๆสวย
สวยม
หันหลัง
สุดๆ
าก
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วผม
โอ้โห สวยมาก
จริง
คุณแม่พร้อมยัง
พอ
พร้อมยังครับ
มา
พี่เอิญยังไม่เห็นนะทุกคน
เชิญคุณแม่เลย
ดึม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 
โอ้ย
คือเห็นแค่ด้านข้างคือเขาไล่ให้เอิญไปอยู่ห้องนู้นทุกคน
ดึม เป็นไงสวยไหมลองดู
เป็นยังไง
เงินไหล โอ้ยสวยมา
เห็นไหมครับ
สวยสุดๆพร้อมหรือยังครับ
ก มา 3 2 1
ไหนไหน
จะเต้น
ว้าว
ทำไมหนูน่ารักจังเลยอ่ะ
ชุดน่ารักมาก
HBD ไดเม่น้อยนะคะทุกคนร่วม HBD ไดเม่กันค่ะ27
เป็นเด็กดีนะ
กันยาสวยมาก
สวยไหมเป็นไง
สวยจริงๆ
เธอรู้ไหมว่าในชีวิตฉันไม่เคยฝันอะไรยิ่งใหญ่ ไม่มาก